สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle GoAway วันนี้พี่วิทย์มาทำกิจกรรมเขาเรียกอะไรกับเพื่อนๆนักกินนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันว่าเป็นใครกันบ้างวันนี้ผมอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือเฮียเม้งครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกินแบบประมาณเหมือนเขาเรียกอะไรมิตรภาพมารีวิวกันครับวันนี้ไม่ได้ battle แข่งขันแต่อย่างใดเพราะว่ามีอยู่คนนึงไม่ค่อยพร้อมเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีใครป่วยมาก็สภาพแบบให้กำลังใจสักนิดนึงว่าเฮ้ยป่วยแล้วยังอุตส่าห์มาให้ร่วมกิจกรรมในช่องพี่วิทย์กันเดี๋ยวเราพาไปดูครับว่าเป็นใครนี่
เพราะว่า
เป็นเฮียยงกับน้องพงษ์นั่นเองต้องบอกว่าวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมที่ช่องเฮียยงเดี๋ยวตามไปดูครับว่าพี่วิทย์มาทำอะไรในคลิปช่องเฮียยงอีกทีแล้วก็นี่คนป่วยคนนี้ ป่วยแล้วยังยังอุตส่าห์มาน้องพงษ์นั่นเอง
เขาเรียกว่านัดนัดพี่แล้วต้องรักษาคำพูด
เออจริง
เขาเป็นเลือดนักสู้พี่
เออ
ๆเออสปิริตสุดยอดครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันตอนแรกว่าจะเป็น battle กินกันไปไปมาก็ขอเป็นคลิปรีวิวแล้วกันเพราะน้องพงษ์ไม่พร้อม
ก็ตอนแรกตอนแรกถ้าพี่พงษ์พร้อมนี่คือเราจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือประมาณครับร้อยหนึ่ง
ถล่ม อ่า
แต่ตอนนี้พอพี่พงษ์ไม่มาปุ๊บเหลือสิบเลย
ประมาณนั้น
เพราะว่าคนกินคือคนนี้
วันนี้ เออก็กลายกลายเป็นเหมือนเดี๋ยวมารีวิวรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือที่ร้านเฮียเม้งกันว่ารสชาติอร่อยไหมพงษ์
ไม่ไม่ ไม่แน่เฮียกินแล้วอาจจะสุขภาพดีขึ้นก็ได้กินแล้วอาจจะแบบร่างกายดีไงเออรอดูก่อน
จริงเหรอ อ่าฮะ ไม่ใช่เอาเชื้อมาแพร่นะ
เออไม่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 
ตัวเชื้อโรค
น่ากลัวน่ากลัว
ตัวเชื้อโรค
เออโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในร้านแต่ก่อนรับชมคลิปของพี่วิทย์นี้ครับฝากไว้ก่อนเลยสปอนเซอร์ดีๆของพี่วิทย์นั่นก็คืออารอนเทคที่สูงความแข็งแกร่งครับสำหรับใครที่ต้องการหาเครื่องออกกำลังกายเพื่อสำหรับออกกำลังกายเองที่บ้านนะครับซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่ท่านออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพสามารถไปดูสินค้าในเพจอารอนเทคได้ครับนี่ตอนนี้เฮียยงหุ่นอย่างชัด
นี่ ยงซิกแพคมา
มาสนับสนุนเฮียยงได้นะครับสำหรับอารอนเทคตอนนี้เฮียยงแกทำกิจกรรมที่จะเตรียมพร้อมเพาะกายในสิ้นปีด้วยอ่าแล้วก็สินค้าอีกแบรนด์หนึ่งของพี่วิทย์นะก็คือน้ำหอมมนตาเทพครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นน้ำหอมสายมูนะสำหรับคนที่มีความเชื่อถือทางด้านเออเขาเรียกอะไร เออสายมูนั่นแหละ
เฮ้ยผมว่าผมตัวเหม็นว่ะ
<laughs> สามารถไปอุดหนุนน้ำหอมของมนตาเทพได้นะครับมีน้ำหอมด้วยกัน
ผมว่าผมว่าผมต้องใช้น้ำหอมนะพี่
มันมีด้วยกันสามกลิ่นเดี๋ยวผมเอามาให้ test อ่าเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะมี character ทางด้านเขาเรียกอะไรคนที่ถือศีลกินเจหรือว่าสายมูนั่นเองก็
ถือศีลกินเจด้วย
ไม่ต้องกินเจก็ได้เออ
แต่วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ไม่ต้องกินเจได้เออไม่ไม่กินก็สามารถใช้ได้ไง
อ๋อสามารถใช้ได้
เออมันมี character ที่ชัดเจนแล้วก็เสริมบุญบารมีให้กับเขาเรียกอะไรผู้ที่ใช้เนาะเพราะว่ามันเป็น
อันนี้พี่ใช้อยู่ป่ะ
ผมยังไม่ได้ใช้วันนี้วันนี้รีบออก
วันนี้หน้าหมองๆนะเราอ่ะ
แล้วเหรอเอ้ย
คุณต้องไปใช้แล้วนะเนี่ย
ราหูกำลังเข้าว่ะ
คุณต้องต้องใช้นะ
ราหูย้าย
ราศี
ราหูย้ายอ่ะย้ายออก
เดี๋ยวต้องใช้แล้วน่าจะผ่องใสโอเคเดี๋ยวเราตามเขาไปดูเขาเราจะพาไปรีวิวอาหารกันไปก๋วยเตี๋ยวเรือ
จัดไป
เฮียเม้ง
ครับ
เฮียยงเพิ่งกินมาสองโลเมื่อกี้ มาครับทุกคนตอนนี้เราอาหารยังมาไม่ครบนะต้มไอ้เขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวเรือ
จะพูดส้มตำแต่แล้วไปแล้วพี่กู
จะพูดส้มตำซะแล้ว
สรุปใครป่วยเลยพี่ เขาป่วยหรือพี่ป่วย
อันนี้เออก็ตอนเราสั่งมาทั้งหมดสามสิบที่ครับสามสิบจาน
ตอนนี้มาสิบเก้า
ตอนนี้มาสิบเก้าแล้วเราไม่รอแล้วครับเราลุยกันเลยเดี๋ยวเราจะกินแล้วก็บอกถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยอร่อยแค่ไหนเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องแย่น่าจะแย่อยู่น้องพงษ์
รอบที่แล้วพี่ก็ชวนผมรีวิวก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออ
รอบนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อีกแล้ว
ไปลุยครับ
อันนี้เส้นหมี่
โอเคมาครับขอบคุณครับไปนี่เลย ผมขอเส้นหมี่ก่อนเลยล็อก
ครับ
เส้นหมี่มันจะอืดไว
หรอเส้นหมี่อืดช้าไม่เหรอเส้นเล็กมันอืดไวไม่ใช่เหรอ
อืดไว้มันมันจะอมน้ำไวแล้วเส้นจะเปื่อยเร็วครับเส้นหมี่
ก็ดีดิ
มันจะไม่อร่อยถ้าเส้นมันไม่เหนียว
เราสั่ง เราสั่งเส้นหมี่พอมันอืดเราก็จะได้กินเป็นเส้นเล็กไงปริมาณมันก็จะเยอะขึ้นไงพี่
ซวบ ซวบเลยมาทุกคน
เฮ้ยผมต้องชิมน้ำซุปก่อนมันหอมมากเลยนะพี่
อุ้ยแต่น่ากินนะเออแล้วหอม
หอมหอม
อืมซอยฟันโกโก้เลย
โห เป็นแบบกลิ่นเนื้อแบบชัดเจนนะอันนี้เราสั่งแบบให้เขาแบบรสรสเผ็ด
อันนี้ รสเผ็ด
หอมนะ
เฮ้ยหอมมากนะพี่
หอมใช่ไหม
เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะอันนี้เรารีวิวตามความจริงไง
ใช่อุ้ยเนื้อดีนี่ดี น้ำซุปหอมแล้วเนื้อดีเหรอ
ไอ้น้ำอ่าอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
ไม่เอา
รสตอบก็ดีนะ
เฮ้ย texture เนื้อเนื้อดี
ผมว่าอร่อย อร่อย
โคงกินแล้วร้อนไงจะได้ดีขึ้น
ใช่ใช่ ดีขึ้นเลย
ได้เลยครับหมุนได้เลยหมุนไอ้นี่ก็ได้ครับแกน
ดี
อืม
หอมอยู่นะ
อืม
ผมว่าจานนี้คือแบบ เส้นไม่เยอะแต่เนื้อเยอะ
อืม
พวกเนื้อมันจะมีพวกเนื้อเครื่องในพวกลูกชิ้นเนาะ
มีเนื้อสดมีเนื้อเปื่อยมาให้ครบเลยครับทุกคน
ลิ้นเบลเลอร์
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยอ่ะชิ้นใหญ่ อืม
อื้อหือ
ไปได้อยู่ทุกคน เนื้อดีแล้วก็
ไม่หมดอีกเหรอ
ร้านอยู่ที่ไหน
สามสิบไงอยู่เพชรเกษมหกสิบสาม นี่ทุกคนปั๊บคำโตๆอืม ดูปริมาณ อันนี้คือรีวิวนะทุกคนไม่ได้แข่งกินใดๆอันนี้คือเปลี่ยนโปรแกรมตอนแรกว่าจะแข่งกินกัน ตับตับก็นุ่มเนื้อนุ่มเขาลวกมากำลังดีเลย อืม ไหวไหม
ไว้มาได้ ให้เหงื่อมันออกหน่อยไม่งั้นหนาว
อืม
เหงื่อออกก็ดีไง
อืม
ยังเหงื่อออกไม่ไปวิ่งอ่ะ
อืม
เออ ผมนั่งรถมาเนี่ยผมขับแต่ปิดแอร์เลยนะเฮียรู้ว่าแม่งไม่ไหวหนาว
อืม อืม ไปแล้วหนึ่งที่ ต่อมาทุกคน บะหมี่เหลือง
เนื้อตุ๋นเขาดีเหรอพี่
ดีใช่ไหม
เนื้อดีนะพี่
เนาะ
อันนี้ไม่ขี้เหร่ถ้วยเล็กๆนี่ถ้วยละรู้สึกจะสามห้าทุกคน
สามสิบ
สามสิบใช่ไหม
สามสิบ
เนื้อเนื้อถ้าหมูก็ถูกหน่อยหมูรู้สึกจะยี่ห้า
เนื้อดี
อืม อืม
เนาะร้านเนี้ย เขามีทั้งหมูแล้วก็เนื้อใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็เขาแยก หม้อนะ
อือฮึ
บางคนเวลามากินเนี้ยเขาไม่เขาไม่ทานเนื้อใช่ปะ
อ่าที่กลัวกัน ครับ
เขาก็จะแบบกลัวๆแต่ว่าที่เนี้ยเขาจะแยกหม้อ
อืมที่นี่สำหรับคนทานหมูนะครับก็สามารถมาทานได้
แยกหม้อแต่ใช้ตะหลิวอันเดียวกันนะ
ไม่ใช่
ที่ตักอันเดียวกัน
อิมโพ อืม อืม เพื่อนๆตามมาได้ครับทุกคนสำหรับสายเส้นนะครับคนชอบกินเส้นเนี่ยเรามาโดนกันได้ที่ว่า เขาให้เออคุณภาพเลยคือรสชาติแล้วก็ texture ของเนื้อ เนื้อทำมาดีนุ่ม เหนียวเคี้ยวไม่ออก อ้าวไม่มีใครเล่นต่อเลย
กำลังอร่อย
อืม
วันนี้พี่วิทย์เป็นเจ้ามือ ก็เราเฮียที่มาไม่อะไรหรอกกินฟรี
เอาจริงเหรอเอาสั่งเพิ่มดิ มีกะเพราไหม
ให้หมดก่อนไหม รีวิวนะเนี่ย ทุกคนตอนแรกกล่าวว่าจะ battle สองสองรุมหนึ่ง
ก็เกรงใจไงคนป่วยไง
เออ
เดี๋ยวเราชนะก็เดี๋ยวหาว่าเราแกล้งคนป่วย
เออมีข้ออ้างนู่นนี่นั่น
แต่ว่าวงเล็บว่าเราสองคนนะ เขาคนเดียวนะ
คือตอนนี้น้องพงไปถึงระดับเขาเรียกอะไรนักกีฬาแข่งกินแล้วเนาะ
โอ้อ๋อ
อืม กินเยอะจริงทุกคนแล้วกินไวมากน้องพง
เฮียก็สี่โลแล้วนะเฮียยงอ่ะ
อืม
ยังยังสู้พี่คงไม่ได้ห่างอีกเยอะ
คงใช้ชื่อช่องว่าอะไรนะ YouTube จัดให้รู้แต้เหมือนเดิม
คงจะให้รู้แซ่
อืม ไปติดตามกันได้ครับสำหรับคอนเทนต์หลักๆคือคอนเทนต์เพื่อสุขภาพนักกินนั่นเอง
ภาพ
สุขภาพอะไรวะ
กินอย่างเดียว
สุขภาพ อืม อืมโอเคเลย
อันนี้ผมสั่งแยกมาเป็นตับเนื้อกับตับหมู
อันไหนคือหมูอันไหนคือเนื้อ
อันนี้คือเนื้อพี่
ดูจากอะไรครับความละเอียดของตัวตับ
เขาบอกว่ามันจะหยาบกว่า
อันนู้นหยาบกว่าไหมตับหมูหยาบ
อันนี้อันนี้มันเรียบกว่าพี่
อ๋อ
มันจะแบบหยาบๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยตับเนื้อมันจะแบบดูแบบหยาบๆกว่า
อ่า นุ่มไหมลองดิ
อืมเฮ้ยน้ำจิ้มนี้อร่อยว่ะ
อืม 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 ของพงมันข้นยังอ่ะ
อะไรนะพี่
มันข้นยังก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ๋อผมผสมน้ำไง
อ๋อ เผ็ดน้อยโอเคเนาะพี่ว่ากินง่าย
เนี่ยเผ็ดน้อยเลยดูเลย
ไข่ขึ้นไง
ทีนี้มันไล่ไข้เลย
อืม อืม ตรงนี้มันใกล้ๆกับที่เฮียยงมาซ้อมเล่นกล้ามอยู่ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดใครมาก็มาเจอเฮียยงมาขอถ่ายรูปได้นะ
ไม่เจอผมหรอก
ไม่เจอเนาะเพราะส่วนมากเฮียจะมาเช้าๆซ้อมเช้าเกิน
ตีห้า ตีห้ามาเจอผม เพราะว่าเวลาเราซ้อมเสร็จอะตอนเช้าใช่ป่ะ
อืม
ผมมาเห็นร้านนี้ประจำ แต่ว่าร้านเนี้ยเขากำลังเหมือนกำลังตั้งร้านแต่ยังไม่ได้เปิด
อืม อืม
แต่บางทีเวลาผม
เลยยังไม่เคยได้ชิม
ใช่แล้วเวลาแบบผมจอดรถอะไรเงี้ยบางทีแบบกลิ่นน้ำซุปเนี่ยมันข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลยนะ
เออ
มันหอมไง
ช่วงเที่ยวน้ำซุปใหม่
เออผมก็เลยว่าเฮ้ยมันน่าจะอร่อยนะ
ๆใช้ได้เลย คือเฮียยงเขาแนะนำครับร้านนี้ว่าเฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนแผนกันตอนแรกว่าจะไปกินข้าวมันไก่ ไปมาเปลี่ยนมันก็
ก็ทุกคนก็คนเขาไม่สบายอ่ะพี่
อืมเราเห็นใจคนไม่สบายแหละ
ตอนนี้โยนไปพี่พงษ์หมดเลย
อืม
ยอมมากูหมดเลย
พอป่วยปุ๊บนี่โยนไปพี่พงษ์หมดเลย
ได้โอกาส อืม ต่อมาที่เส้นเล็กทุกคนชีวิตชามที่สี่ครับ ฮะ
ไอ ผมว่าถ้าเส้นหมี่อ่ะน้ำซุปกินกับน้ำซุปแบบมันจะจืด
อืมมันอบ ผมว่ามันอมน้ำเร็วอ่ะ โอ้แต่นี่ก็อมเว้ย น้ำแห้งเลย มาต่อที่ชามที่สี่ทุกคนใช้เส้นเล็ก เหนียวนุ่ม เหนียวจริงเส้นอมน้ำเนี่ย อืมเดี๋ยว นี่ไม่ได้แข่งกินนะครับดูชามที่น้องพงเนี่ย
ไม่ได้แข่ง
ไปห้าแล้วไปหกแล้ว โอ้ ขนาดพี่วิทย์แบบ กินเยอะกว่าคนทั่วๆไปนะยังอิ่มเลย สี่ชามห้าชามต้องบอกว่า สำหรับเพื่อนๆสายเส้นนะครับตามมาชิมกันได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบให้คุณภาพเนื้อที่ดีครับแล้วก็คือสั่งทุกอย่างเนี่ยเขาจะให้มาครบเลยลูกชิ้นเนื้อสดเนื้อเปื่อยตับ แล้วมันเป็นเนื้อที่คุณภาพมันนุ่มแล้วมันน้ำซุปหอมก็สำหรับคนสายเส้นไม่ควรพลาดครับตามมากับ เอ่อแมปที่พี่วิทย์ทิ้งไว้ให้เลย ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่วิทย์ชิมอีกแป๊บหนึ่งวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับไม่มีอะไรมากนะ
เฮ้ยต้องหาให้หมด
ขายหมดเลยไหม
หมด
หมดใช่ไหม
มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าอะไรไม่รู้นะ
อืม อืม
มันจะเหนียว
อืม
เหนียวแบบเคี้ยวไม่ขาดอยู่ส่วนหนึ่ง
เหนียว
อ๋อเอ็นพี่
หรอ
มันเป็นเอ็น
เฮ้ยเอ็นเหนียวเหรอ
ใช่เอ็นมันจะเหนียวเหนียวเกือบเกือบ
มันเคี้ยวไม่ขาดอ่ะ
อืม
ถ้าเนื้อเปื่อยกับพวกเนื้อสดอ่ะนุ่ม
นี่นี่ มันจะเป็น
นุ่ม
แต่มันจะมีเลือกมันจะมีชิ้นหนึ่งที่แบบมันเคี้ยวไม่ได้
อืม
ร้านนี้ที่ว่าเป็นไง
ฮะ
อร่อยนะ
ต้องบอกว่าร้านนี้แนะนำกันเนอะเราสามคน
อร่อยอร่อยครับอร่อย
ถ้าวันไหนพงฟิตถ้าวันไหนพงฟิตนี่ผมจะบอกว่าผมไม่เอาไม่เอา
มาทานได้ กระจุยแน่
ไม่เอามึงกินไปเลย
คือใครลองเข้าไปติดตามน้องพงน้องพงฝาก TikTok มาหน่อย
อ่าจะมี YouTube นะฮะพงจัดให้รู้แซ่แล้วก็ TikTok จัดให้รู้แซ่ วี สอง
ทำไมวีหนึ่งไปไหน
เออ
วี หนึ่ง โดนอ่าโดนบล็อกไป
ปิวไปแล้ว
ปิวไปแล้ว
คุณได้ทำ วี สามเผื่อไว้ได้ปะ
ฮะ
วี สามจะมาไหม
วี สามยัง
เผื่อไว้ก่อนเลย
ยังยัง
พอแล้ว
พอพอแล้ว
เอาเอาแค่ วี สองพอ
เอาทำแค่ วี สองพอนะ
ก็น้องพงษ์เขามีคอนเทนต์เรื่องการกินจุกินเยอะกินคำโตอะไรพวกเนี้ยเออก็ไปตามน้องพงษ์ได้รับรองว้าวครับว่าบ้าคนแบบนี้มีด้วยเหรอ กินเยอะจริงๆส่วนเฮียยงนี่ก็เป็นคอนเทนต์ตอนนี้ก็จะเป็นนักกล้ามแล้วเต็มตัวเลยทุกคนนอกจากเป็นนักกินแล้ว
เฮียยงตอนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นนักกินนักกล้ามรวมกันนะเป็น
เออ
อ่าอะไรนะเป็นนักกล้ามที่กินเก่ง
เออใช่
แล้วก็จะไปสู้กับนิกอะไรนะชื่ออะไรนะพี่นิกอะไรนะ
นี่ไหน
นิกเวลลี่เออ
ไม่ได้พ่อ
เอ็ม แอลอี
นายคณะแก้ม
อ่าถ้าใครดูคลิปคลิปอ่าเอ็ม
อย่าไปชี้นำดิเขาด่ากูอยู่
<laughs> ใคร
กูไป กูไปกินเหี้ยกูไปยืนน้ำเหี้ยอะไรอย่าไปชี้นำเขาดิแต่เขาไปหาเดี๋ยวไป
ไม่รู้
ไม่ใช่อันนั้นตอนนั้นยังไม่เทพตอนนี้แกเทพแล้ว
ด่า
เออ
เออสู้ได้
ใครวะเดี๋ยวพี่วิทย์เข้าไป
นิก
search แล้วเอามาแปะให้ดูทุกคน
เอ่อ นิกเวลลี่อ่า
นิกเวลเล่นะเออเขาเป็นนักกินใช่ไหม
อันดับสี่ของโลกครับ
โอ้เย็ดเค
ใช่มีกล้าม
อ๋อเหรอ
เฮียยงก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่มีกล้ามแล้วไปสู้กับเขา
อ๋อ มันก็ต้องจัด battle ชนกัน
เฮียนึกสภาพนะถ้าปีหน้าเขาจัดแล้วเฮียแบบไปยืนประกบ
battle กันเลย
battle กันประกบกันอะเหมือนผมกับแพ็คแพ็คอะ
เออเออ
เละกันทั้งคู่
เออ
ผมก็จะเน้นกล้าม
ฝากฝากติดตามคอนเทนต์ battle ของเฮียยงกับนักกล้ามอีกคน
ใช่ ใช่
อ่า
อนาคตอนาคตมาแน่
อนาคตเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้ครับต้องบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อีกร้านหนึ่งที่น่าสนใจครับสำหรับเพื่อนๆสายเส้นนะครับห้ามพลาดตามมาชิมกันได้
อร่อย
ครับ
อยู่ที่เพชรเกษมหกสิบสามครับก็ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านครับทุกคนวันนี้ขอบคุณมากสำหรับน้องพงษ์นะ
สวัสดีครับ
แล้วก็เฮียยงครับผม
ขอบคุณ
ที่มาร่วมเป็นพิธีกร
ขอบคุณสำหรับเจ้ามือครับ
ขอบคุณเจ้ามือนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ก็สนุกหนานครับทุกคนแล้วก็นำเสนอรสชาติของเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรืออีกเจ้าหนึ่งที่แบบอร่อยมาให้เพื่อนกัน
พงสั่งสั่งกลับบ้านเปล่าพี่วิทย์พี่วิทย์เลี้ยงไงให้สั่งกลับบ้านแล้วคนละสิบป่ะ เอาเจ้าเจ้ามือ
บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ